สถานการณ์ล่าสุดที่เวทีการชุมนุมของกลุ่มนปช.ถนนอักษะเขตทวีวัฒนาเป็นไปด้วยความโกลาหลภายหลังมีการประกาศปฏิวัติรัฐประหารและได้มีกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้ายึดพื้นที่ในบริเวณนี้ทั้งหมดรวมถึงยังมีการจับกุมแกนนำที่พักอยู่ที่นี่ด้วย สถานการณ์ที่เวทีการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ถนนอักษะหลังมีการประกาศยึดอำนาจจากทหารเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมอาวุธครบมือได้เข้าควบคุมพื้นที่บริเวณการชุมนุมทั้งหมดโดยมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งชุดก่อนการเข้าจับกุมนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.ขึ้นรถทหารออกไปจากพื้นที่ชุมนุมโดยไม่ทราบจุดหมายปลายทางขณะที่แกนนำคนอื่นๆเจ้าหน้าที่ทหารได้ควบคุมตัวไว้อยู่ที่เวทีอาทินายธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นทหารได้ผลักดันออกจากพื้นที่แต่ยังพบว่ามีผู้ชุมนุมบางส่วนรวมตัวกันอยู่ด้านหน้าเวทีขณะที่เวทีการปราศัยเริ่มมีการรื้อถอนเวทีแล้วนอกจากนี้ทหารยังได้เข้าค้นรถยนต์ส่วนตัวของนายธนาวุฒิแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายพร้อมค้นรถยนต์ทุกคันในพื้นที่ชุมนุมขณะที่สื่อมวลชนได้ถูกห้ามบันทึกภาพและให้ออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด ค่ะและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่เวทีการชุมนุมของกลุ่มนปช.ถนนอักษะจุฑารัตน์บุปผาผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ